สวัสดีครับพวกเรานักเรียนโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงราย
สวัสดีค่ะ
กับผมนายณชพล คำเมืองเหนือ
ดิฉันนางสาวพรรษชล ใจสุขเสริญ
และดิฉัน นางสาวสิรามล กงบิน
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การศึกษาเพื่อเปรียบเทียบผลของการใช้น้ำหมักชีวภาพจากใบจามจุรีและใบไมยราบ ในการเร่งการเจริญเติบโตของสาหร่าย Chlorella vulgaris ค่ะ คุณมองเห็นมลพิษเหล่านี้ไหมคะ และใช่ค่ะ มลพิษเหล่านี้คือมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งมีอยู่ในรถของเราทุกคนค่ะ เมื่อน้ำมันเชื้อเพลิงเกิดการเผาไหม้ ก็จะส่งผลเสียหลาย ๆ อย่างตามมา อย่างเช่น การเกิดหมอกควันพิษ ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ในระยะยาว อีกทั้งยังเป็นต้นตอของภาวะโลกร้อนอีกด้วยค่ะ ด้วยข้อเสียมากมายของน้ำมันเชื้อเพลิงขนาดนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เลยคิดค้นน้ำมันอีกชนิดหนึ่งขึ้นมา หรือน้ำมันไบโอดีเซลนั่นเองค่ะ โดยน้ำมันไบโอดีเซลนะคะ จะเป็นน้ำมันที่เมื่อเกิดการเผาไหม้ อัตราการเกิดมลพิษก็จะน้อยลงหรือแทบไม่มีเลยค่ะ โดยน้ำมันไบโอดีเซลนะคะ จะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติในการสกัด อย่างเช่น พืชหรือไขมันเป็นต้นค่ะ โดยสิ่งมีชีวิตที่มีปริมาณน้ำมันสูงที่สุดกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆนะคะ ก็คือสาหร่ายขนาดเล็กจำพวกคลอเรลล่านั่นเองค่ะ แต่เรามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือตัวเร่งการเจริญเติบโตของสาหร่ายชนิดนี้ค่อนข้างจะแพงและหาซื้อยาก เราจึงเลือกหาวัตถุดิบที่ได้จากธรรมชาติ เช่น ใบไมยราบและใบจามจุรี เนื่องจากว่าใบไมยราบและใบจามจุรีมีไนโตรเจน ซึ่งสามารถนำมาเลี้ยงสาหร่ายได้เองค่ะ
ซึ่งการทำน้ำหมักชีวภาพเนี่ยมีอยู่หลักๆอยู่ 5 ขั้นตอนนั่นเองครับ 1. การเตรียมสภาวะที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของสาหร่ายนำสาหร่าย Chlorella vulgaris มาเพาะเลี้ยงภายใต้แสงขาวที่ความยาวคลื่น 380 ถึง 700 นาโนเมตร เลี้ยงจนกว่าจะมีการเจริญเติบโตอย่างเพียงพอ 2. การทำน้ำหมักชีวภาพนำใบไมยราบสด 0.2 กิโลกรัมมาผสมกับน้ำตาลเข้มข้น 100 มิลลิลิตร และผสมกับน้ำอีก 1,000 มิลลิลิตร หมักเป็นเวลา 30 วัน คนทุก 5 วัน ทำขั้นตอนนี้อีกครั้งแต่เปลี่ยนจากใบไมยราบเป็นใบจามจุรี เมื่อครบเวลา 30 วันแล้วนำน้ำหมักมาเขกด้วยออโตเคลฟ 3. การเพาะเลี้ยงสาหร่าย Chlorella vulgaris นำน้ำหมักจากใบจามจุรีและใบไมยราบ 20 มิลลิลิตรบรรจุลงในภาชนะอย่างละ 3 ภาชนะ และผสมกับน้ำเปล่า 2,000 มิลลิลิตรสำหรับอีก 3 ภาชนะที่เหลือเนี่ย เราจะนำฟลอริเคเซอร์ A 20 มิลลิลิตรมาผสมกับน้ำเปล่าอีก 2,000 มิลลิลิตรทิ้งไว้เป็นเวลา 30 วัน แล้วเติมฟลอริเคเซอร์ B 20 มิลลิลิตรเพื่อเป็น control จากนั้นนำสาหร่าย Chlorella vulgaris บรรจุลงในแต่ละภาชนะในปริมาตรที่เท่ากัน แล้วเลี้ยงเป็นเวลา 14 วัน 4. การตรวจไนเตรต pH และการวัดขนาดของเซลล์ของสาหร่าย Chlorella vulgaris โดยไนเตรตด้วย nitrate test kit pH ด้วย pH meter และขนาดของเซลล์สาหร่ายด้วยกล้องจุลทรรศน์ ที่มีกำลังขยายอยู่ที่ 40 เท่า 5. การทำสาหร่ายน้ำหนักแห้งและการบันทึกผล กรองสาหร่ายด้วย vacuum freezer กระดาษกรองเบอร์ 93 จำนวน 2 ชั้น จากนั้นนำให้แห้งด้วยแสงอาทิตย์ และสุดท้ายนำสาหร่ายน้ำหนักแห้งไปชั่งสังเกตและบันทึกผลเองครับ
จากการทดลองนะคะ จะเห็นได้ว่าใบจามจุรีก่อนการทดลองมีค่าไนเตรตที่ 3 ppm เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ไนเตรตมีค่า 0.25 ppm ซึ่งเห็นได้ว่าไนเตรตลดลงค่ะ และเมื่อนำสาหร่ายไปทำให้แห้ง จะเห็นได้ว่าน้ำหมักจากใบจามจุรีมีน้ำหนักมากที่สุดค่ะ อยู่ที่ 0.6741 กรัมค่ะ และขนาดของสาหร่ายเมื่อเลี้ยงในน้ำหมักจากใบจามจุรีมีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ อยู่ที่ 2.25 ไมโครเมตรค่ะ จากการทดลองนะคะจะเห็นได้ว่าสาหร่าย Chlorella vulgaris นะคะ โตในน้ำหมักที่ทำมาจากใบจามจุรีได้ดีที่สุดค่ะ เนื่องจากมีน้ำหนักของสาหร่ายคลอเรลลามากที่สุด อีกทั้งไนเตรตลดลงและ สาหร่ายมีขนาดใหญ่ที่สุดด้วยค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ